สวัสดีค่ะ โอ้ใช่เหรอบอ
เลิกงานแล้วถ่ายแล้ว
เอาเหรอเดี๋ยว
โอเค โอเค สวัสดีครับเอ้ยมาขอบคุณบ้านหักน้องนะครับ สวัสดีจ้าน้องขิม
หมานไหมหมานไหม
มาบอกมีอะไรจะบอก
เห็นเต็นท์พี่เดียไหม ทางนู้นน่ะเนาะ
ไม่รู้หนูจะไปไหนอะเออเอาเดี๋ยวคุยกันสักหน่อยอ๋อเราก็รอนะครับสักครู่หนึ่งมีน้องเนเน่ฟ้าสะออนแท้สะออนมากเลยสวัสดีครับสะออนพวงมาลัยคนน้อย
พี่น้องอย่าเบิ่งแน่เบิ่ง
สุด
อันนี้คือมาลัยจากบ้านฮักต่างๆนะคะเพราะพ่อแม่ต่างๆมาลัยผูมาลัยต่างประเทศพ่อหมอปอปอต่างแดนนะคะ
ๆเลิศมาก
แล้วก็อันนี้คือมามีนะคะ
อ๋อพ่อหมอปอหมามีหมามี
อันนี้คือไลฟ์สดจากบ่าวอุ้ยนะคะ แล้วก็มาลัยแอปเปิลจากบ้านฮักไลฟ์สดวันนี้
ป๊าด โอ้ย
ที่ที่เป็นหัวใจแต่ว่าเป็นแอปเปิล
ป๊าด เลิศมากเลย
ทุกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ให้ที่บ้านฮักคือปังแต่ว่า
ปังปุริเยมาก
คนหมาเฮงดิคนเรา
Happy birthday to you
คนเราว่าพี่จอนนี่มีอะไรนะเพราะว่าพี่จอนนี่นะวัน เกิดจ้ะ ยี่สิบบาทเราไป
แม่กลับมาแล้ว
เราไปเรียนลา
อ้าว ไปไหนมา
ไปเต็นท์พี่เดียค่ะ FC เพิ่นมาหา
อันนี้น้องขิม น้องขิมเก่งมากเลยรู้ไหมเต้นทุกเพลงเลยเก่งมากยอม
ขอบคุณค่ะ
พี่กับพี่เก่งยืนชมหนูอยู่
นี่โอ้ยดีใจ
ว่าหนูเก่งมาก
มีกำลังใจ
ก็เห็นหนูเต้นทุกเพลงไงพี่แบบรู้สึกว่าหนูเก่ง แล้วก็แบบเหมือนเหมือนแบบเหมือนเต้นเยอะ เต้นเยอะสุดไหมสู้ๆนะอย่าเพิ่งท้อ
ไม่ท้อ
เดี๋ยวหนูก็ค่อยๆเดี๋ยวก็แบบค่อยๆแบบไม่ได้เต้นนานแล้วเนาะสู้ๆมันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
มาขนาดนี้แล้ว จ้า
หนูเก่งมากพี่กับพี่เก่งยืนคุยกันวันนี้ว่าหนูเก่งยืนชมหนูข้างเวทีสู้ๆนะ
เขินน่ะ
ห้ามท้อนะ
ไม่ท้อ
เต้นเนาะมันก็ได้แบบเหมือนเป็นประสบการณ์ให้เราด้วยเนาะแบบเราได้เต้นเก่งแบบทั้งเต้นเก่งทั้งร้องเก่งมันก็จะแบบเป็นแบบเนาะสู้ๆ
ขอบคุณนะ
ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้า
โอเคค่ะ
บ๊ายบายฝากน้องขิมด้วยนะทุกคนน้องขิมก็น่ารัก อันนี้น้องน้องอะไรอ่ะ
น้อง
น้องน้องแตงน้องน้องแตงน้องจินตลา
น้องต้นหลิวค่ะ น้องแตงโมโอ๊ยโมเมนอีหยังเกาะ
น้องหลา น้องหลา น้องจินหลา เราก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวน้องมาคุยผมก่อนแจดอันนี้เป็นพี่ๆแผนกยกลังนะครับ พ่อไปอันนี้แล้วคือคุณพ่อคือทำทุกอย่างให้น้อง
ยังไม่มีคนมาถ่ายคลิป
อ้าว
เอา
ปิดไฟแล้วนะ
พอพอ
สวัสดีค่ะ
ไปเก็บของแล้ว
ตื่นเบิร์ดกำลังจม
เพิ่นหมานเด้เพิ่นกับหมานเนี่ยเด็ก
กำลังจมมา
เออ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีคนมาถ่ายคลิปเลยมัน
เพิ่นกับเพิ่นกับหมานเนี่ยเด็ก
ฉันยืนรออยู่ครับหมานเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะว่าวันเนี้ย ได้ได้ได้มาลัยจากบ้านไอ้บ้านฮักน้องฮักแพงจากไลฟ์สดพ่อบ่าวตุ้ย
แต่กูบ่ได้มา
หนูอ่ะ
พี่จอนก็พรุ่งนี้ไง
รู้อะไร
หนูเข้าไปดูไลฟ์พ่อบ่าวตุ้ยแล้วหนูไม่เคยทักแกหนูเลยไปเป็นว่าพ่อตุ้ยอยู่ไหนครับ ปกติวันหยุดแกจะมานอนหน้าบ้านที่ฉันนอนไง แล้วฉันไม่เห็นแกฉันเลยทักถามแก แล้วแกก็เลยชม แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมบ้านฮักฮักแพง
เกิดอะไรขึ้น
ก็ดันมาลัยให้พี่
ก็พี่ตังก็ช่วยหนูหลายๆนะ
แล้วก็แม่ต่อด้วย ขอบคุณแม่ต่อด้วยนะครับ
ก็เต้นเก็บล่ะ
อ่อนเนาะพี่ตังมันกระปังเด็กพี่ตัง
เอา
คิดก็อย่างก็บอกว่าคิดดีทำดีมีแต่ปังไปหน้าตามพ่อโจบอก
เต้นแม่เก็บแล้วบอกค่ะ เอา
แต่ก็ว่าปัง
ได้ข่าวว่านี้พ่อตั้งหมอนให้น้องด้วย
พี่ลีน่ะ
เออพ่อเติ่งทำตั้งหมอนให้น้อง
วันนี้สวยนะ
ทุกอย่างให้น้องสวย
วันนี้วันนี้สวยนะคะตั้งผม
ทำทุกอย่างพ่อทำทุกอย่างให้น้องจริงๆ
เหนียวซับคือหันไปตอนเต้ยละ
สวย วันนี้คือโอเค
เดียวเหนียวซับ
โอเคสวย ไม่ได้อยู่ได้หัดหัดต้องหัดเด
พ่อเติพ่อเติ่งตั้งหมอนให้น้องทำผมให้น้อง
ต้องหัดให้ลูกให้เต้าเดต้องเฮ็ดอะทำอะไรเราเฮ็ดเองวันนี้เฮ็ดเร็วบักคักใช่ปะอุ้ย
แม่แม่เห็นอยู่เห็นแล้ว
นี่ไง
เออ
นางเอสอยู่
มาไล่แอปเปิลเพิ่นนะมาไล่หัวใจ
เลิศ เอาไว้คือเป็นสาวแท้อะ
มาไล่หัวใจเลยเป็นแอปเปิล
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็นมันมืด
มันเห็นไหม
ไม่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 
มันมืดมันมืดพอดี
มันคือเป็นสาวอยู่เข้ามานี่เดี๋ยวขวางทางเขา
เอา หนู จนว่าหนูลืมใส่
หนูขวางเขาเนี่ย
แต่ว่า มึงแต่ละลูกมานี่เพิ่นจุดลุกสวยๆ
เป็นสาวมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูใส่หนูแต่งเทนนิสมาแต่งนักบอลมา
โน้ แต่ละลูกมาแบบวางเว้นกัดสวยมื่อนี้กับมาสวย
โอเค
พรุ่งนี้จะแต่งนักฟุตบอล
รอดู
เก่งมาก เก่งแบบพัฒนาขึ้นเยอะมากแต่งหน้าเองเฮ็ดผม
อุ้ยหน้าสวยนะ
วิกวันนี้สวยสวย
หน้ามันไม่สวยนะ เพราะว่า
ไม่ใช่ พี่นุก
จากที่เขาถ่ายรูปออกมาหน้ามันสวยมาก
พี่นุกเกอร์ก็แต่งช่วย แต่แต่ว่าหนูแต่งเสร็จแล้ว
วิกสวยไหม
แต่ว่าพี่นุกเกอร์ไป
ก็มาเสริมเหรอ
ไปเติมให้ไปเติม
เออ ปรับจุด
เนี่ยแหละ
วิกสวยไหม
แต่งให้สวยเหมือนน้องเลยนะ
วิก
ถ้าไม่สวยเท่าน้องนั่นน่ะ
วีก็สวยวีสวยมากเท่าไหร่นะพี่
เนาะ
เข้าใจแหละ
สี่เก้าศูนย์พี่ต่อเขาเอา
เดี๋ยว ไปครั้งหน้าหนูก็จะไปฝากซื้อได้ไหม
ใดๆก็วันนี้
ได้
นี่เนี่ย
เพราะว่าน่า
พี่บอก
เดี๋ยวเต้ก็มานะวัน
จะแบบ
เขาถามว่า
นี้นะช่อง
ซื้อให้น้องฮักแพงเขาก็เลยลดให้สองร้อย
ว้าอีหลีบอ
จริง พี่ก็ไลฟ์สดด้วยวันนั้นน่ะ
น่ารัก
ไปไปลูกไป
เลิศมากไปแกนอนไหนนอนนู่นเหรอ
ไปนอนใกล้ๆหน้างานค่ะ
อุ้ยเลมาก
คือมันหมา
ไปนอนใกล้ๆหน้างาน
โอเค
วัน
เขา
อ่ะเดี๋ยวเขาก็ตื่น
เกิดข่อยเด้งมือนี้เพื่อนผู้ใดอวยพ่อเด็กวันเกิดข่อยเลย
เออเออ
แล้วไงอวยไป
เอา
อ๋อแม่มาแล้ว
สองสาม
วันเกิดข่อยเด้งมือนี้วันเกิดข่อยเด้ง
เออแล้วแต่
ขอ
ขอให้
ขอให้ไอจอนเลิกไรหน้าผากเข้ม
ไว้ตายแล้ว
ไม่พี่จอนเลิกทำอันนี้นี่
ไรหน้าผากมา
อายแรงมากพาฉันนี่ตายเถอะ
พูดเล่นโอ้ย
ต้องหาเงินให้ฉันได้เปลี่ยนผมแล้วเนี่ย ไม่อย่างว่า นุญาตนุญาตขอขอนุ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 
เราก็ไปแล้ว ไปบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายส่งน้องแล้ว เฮ้ย เรากลับรถเลยดีกว่า เอาเดี๋ยวพี่จะไปส่งปะพอพี่จอดรถไปข้างหลังพอดีสุขสันต์วันเกิดนะเจ๊จอน เอาโหดเติมอีก
พี่ตังพรุ่งนี้แต่งแต่งตัวลุคเดียวกันได้ไหม
ลกอะไร
ลุคนักฟุตบอล
พี่ให้พี่ใส่ชุดบอลมาเหรอ
ใช่ มันก็ใส่ชุดฟุตบอล
มันแมนเตะบอลเหรอ
ชุดบอลใส่หมวกใส่เท้าผ้าใบใส่กางเกงขาสั้น
ใส่ถุงเท้ายาวไหม
รองเท้ายาว
หาหาซื้อก่อนนะ ถ้ามีนะ
จะหาเพื่อนแต่งไงหนูไม่มีเพื่อนแต่ง
หนูแต่งคนเดียวหนูเลิศหนู
ใช่ไหม
จริง หนูแต่งตัวเป็นสาวมากวันนี้พี่ชอบ
รอดูเลย รอดูรอดู
รอถ่าย บ๊ายบายนะแก
ประทับใจชุดม่วงสองชุดวันนี้
ใช่ชอบชุดม่วงมากเลยเดินลงมานี่คือเรียกไม่ทันแหม
ชุดม่วง
จริง
ชุดม่วงที่ลงฉากมาน่ะชุดนางเงือกสีม่วงน่ะ
เป็นยังค่ะ
อ๋อ
สวย
ๆ แล้วถ่ายรูปเออขึ้นมา
เอาหนูใส่มาทุกวัน
ใส่ทุกวัน
ก็ใส่ทุกวัน
แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องซ่อมนะฟ้าเอย
อ๋อ
คุณต้องไปซ่อมนะ ตรงไหล่หลุดตรงแขน
ใช่ค่ะมันหลุดหนูเอาได้กาวติด
เห็นไหมล่ะฉันเก็บรายละเอียดหมดนะคะ
ไม่ บอแต่ว่ามันถ่ายรูปขึ้นมาก
ฉันเห็นหมด
แต่ว่าชุดคอนเสิร์ตแบบตัดเยอะมาก
น้องวันม่วง
ไม่แล้วไม่คือวันเนี้ยคือเซอร์ไพรส์ตรงไหนรู้ไหมใส่ชุดม่วงทั้งสองชุด แล้วฉันก็ไปยืนดู
ก็น้องวัน
แล้วก็ใส่
ถ่ายร้องเพลง
ม่วงไง
พี่เห็นชุดเต้ยลาไหม
เออ
เห็น
เอาชุดเก่าตอนที่ใส่วงหนึ่งมาใส่ใหม่
ใช่
มันอาจจะหลุด
ลาก่อนนะเด็กๆบ๊ายบาย
เคียวเหนียวซับนี่ก็ยิบเปียว
พี่เมย์สวัสดีครับขอบคุณ
ขิงมาก
บ๊ายบายค่ะ See you
พี่เม
เจอกันสิ้นเดือนนะคะ
ล
อะ
สิ้นเดือน
เออ เดี๋ยวพี่ว่าว่านั่นไป ไปไม่จะจบ
ไฮอะหนัง
อุ้ยขอบคุณพ่อตุ้ยนะครับวันนี้
ไปอีกแล้วนั่งยักษ์ข่อยเสียงหายอีกแล้ว
ตกยามเช้ายามใดตีสองตีสามมานี่ มันไปตลอด อืม
เพิ่นแหบเสน่ห์พี่หมิวแหบไปในกระมวลคือเก่า
แต่ว่าไปนอนบัดนี้ก็กลับมาคือเก่าเลยพี่ตุล
วันนี้ วันนี้มีแม่แคปแคปพี่หมิว recap หนูมาให้หนูดู
ทำไมคะ
ขอบคุณพี่หมิวนะครับในไลฟ์สดพี่หมิวมีแม่แคปมาให้ดูส่งมาให้พี่ดู พี่หมิวพูดถึงนิวเจแล้วพูดถึงหนูหนูก็ดีใจมากพี่หมิวขอบคุณพี่หมิวนะครับ
ค่ะ
ประทับใจ
บ๊ายบายพี่หมิว
คือพี่หมิววันนี้พี่หมิวไม่ได้พูดแบบ
ไม่ไหวแก
ตัวหลักๆ นะ
บายทางปลอดภัย
พี่หมิวไม่ได้พูดตัวหลักๆ พี่หมิวพูดถึงนิวเจนพูดแบบ
มีแม่แม่แคปส่งมาให้หนูก็หนูก็เลยเข้าไปดูแกบอกว่าพี่หมิวพูดถึงน้องตังหนูก็เข้าไปฟังก็แบบดีใจ
พี่หมิวรายการพี่หมิวไม่มีอะไรมากมีแต่ว่าเพื่อนคนผู้ไหลผู้ไหลนี่ผู้ไหลนี่ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Birthday to you
มุมมอง
Happy birthday to you
มุมมอง มุมมองนางยักษ์ที่แบบจากโหดร้ายก็แบบ
แบลไงแบล
นึกบ่ออกเลยนะว่าหน้าเจ้าของเป็นแบบไหนตอนนี้สิแม่นอยากคือซื้อคือแมว
แบล
ไปก่อนนะฉัน
เออพี่หมิวขอบคุณครับ
ปวดน่ะนางอยู่ผู้ใดแต่งไงเธอวันนี้
สีท่าตาเหลือลิตัว
บุยบุย
ปากฉันนึกว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์อะไรแม่พระอาทิตย์เด็กน้อยบ้านเด็กเลย
พอนอ
เอาจริงเหรอ
เออ ขอบคุณพ่อตุ้ยนะครับเนี่ยพ่อตุ้ยพ่อตุ้ยพ่อตุ้ยขอบคุณนะครับพ่อขอบคุณพ่อมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพ่อตุ้ย ไปดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเลย <laughs> ป๋าบอกว่าวัยรุ่นตีกัน ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะครับ บ๊ายบาย.